สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 543 คำถามนี้ผมต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผม ไม่มั่นใจในการตอบเลยนะครับ แล้วก็บางประเด็นคือไม่สามารถตอบได้ครับ ที่ผมไม่มั่นใจเนี่ยเนื่องจากว่าสถิติมัน น่าหวาดเสียวมากครับ ถ้านับไม่ดีเนี่ย มันพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ คือมันก้ำกึ่งครับ เอามาดูคำถามก่อนก็แล้วกันนะครับ ใครที่หวังจะได้คำตอบตรงกับสิ่งที่เจ้าของคำถามถามเนี่ยก็อาจจะผิดหวังนะครับ ดังนั้นใครที่คาดหวังตามคำถามนี้ก็ไม่ต้องดูครับก็ปิดไปเลย ส่วนใครจะฟังผมพูดไปเรื่อยๆ เกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้าง ก็ฟังกันต่อครับ คำถามถามว่าถ้าผมครบอายุ 55 ปีในเดือนสิงหาคม 2565 แต่ผมลาออกในเดือนมีนาคม 2565 แล้วผมทำเรื่องรับบำนาญเมื่ออายุ 55 ปีในเดือนสิงหาคม ผมจะได้รับบำนาญเมื่อไหร่ อันนี้ตอบไม่ได้เลยครับ ผมประกาศอย่างชัดเจนไปแล้วครับว่าคำถามประเภทที่ถามว่ายื่นเรื่องไปแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะได้ อันนี้ไม่สามารถตอบได้ครับ ยังไงไปถามประกันสังคมเอาเองนะครับ เพราะเจ้าหน้าที่ประกันสังคมเขาเป็นผู้ดำเนินการ เขารู้ครับว่าเขาต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง บางที ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังอาจจะตอบได้ไม่ตรง เพราะบางทีเขาตอบคุณไปแล้ว แต่เมื่อไปทำงานจริงๆเนี่ยเขาอาจจะเจออุปสรรค ที่เขาคาดไม่ถึง อาจจะทำให้สิ่งที่บอกคุณมานั้น มันล่าช้ามากกว่าที่บอกคุณมาก็เป็นไปได้นะครับ ลองคิดดูนะครับ ขนาดเจ้าหน้าที่ประกันสังคมบางคนยังไม่กล้าตอบ แล้วผม ไม่ใช่คนดำเนินการ ไม่ใช่คนที่ควบคุมกระบวนการการทำงาน ดังนั้นผมไม่กล้าตอบคำถามประเภทนี้ครับ ต่อนะครับ และยังสามารถสมัครมาตรา 39 ได้หรือไม่เพื่อรักษาสิทธิ์บำนาญไม่ลด จริงๆเนี่ยถ้าจะสมัครมาตรา 39 ก็สมัครได้เลยนะ เพียงแต่คุณนับดีๆนะครับ หลังจากที่คุณออกจากงานเนี่ยอย่าให้เกิน 6 เดือน ถ้าเกิน 6 เดือนแล้วจะสมัครไม่ได้ แต่คราวนี้คุณก็ยังมาสร้างเงื่อนไขอีกครับ จะเล่นเงื่อนไขประเภทที่ว่าขอให้ ได้บำนาญเดือนหนึ่งก่อน แล้วจะสมัครมาตรา 39 เพื่ออะไรก็ไม่รู้ คุณบอกว่าเพื่อรักษาสิทธิ์บำนาญไม่ลด ผมก็ไม่รู้คุณจะมารักษาสิทธิ์ไอ้ตรงนี้ทำไม คือบำนาญคุณไม่ได้ลดอยู่แล้วนะครับ คุณออกจากมาตรา 33 เนี่ย คุณไม่เคยเกี่ยวข้องกับมาตรา 39 เลย ดังนั้นเนี่ย เหตุการณ์ที่บำนาญจะลดมันเป็นไปไม่ได้ คุณไม่ต้องไปดิ้นรนทำอะไรให้มันวุ่นวายกับชีวิต คุณอาจจะฟังข้อมูล แล้ว จับประเด็นไปชนกันไม่ถูกต้อง แล้วก็คิดไปเองว่าถ้าไม่อยากให้บำนาญลด จะต้องรับบำนาญและสมัครมาตรา 39 แล้วกลับมารับบำนาญ คุณว่าวุ่นวายไหมครับ โอ้โห คุณจะไปทำแบบนั้นทำไมเสียเวลานะครับ คือคนที่จะทำแบบนั้นเนี่ย คือเขาต้องมีความจำเป็นจริงๆ ที่จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ในระยะสั้นๆ คุณฟังดีๆนะ เขามีความจำเป็นจริงๆ และจำเป็นแค่ช่วงนั้น และต่อไปมันจะไม่จำเป็นอีกแล้วนะครับ เขาจึงทำแบบนั้น ดังนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันหรอกครับคือออกแล้วเนี่ยถ้าจะสมัครมาตรา39เอาก็สมัครมาตรา39ไป ไม่ต้องไปกังวลด้วยว่า จะสมัครทันหรือไม่ทันเพราะ ถ้าคุณมาสร้างเงื่อนไขแบบนี้แล้วสุดท้ายคุณจะเป็นมาตรา39ไปตลอดชีวิต คุณอาจจะพลาดก็ได้นะครับเพราะว่าคุณออกเดือนไหนครับเดือนมีนาคมมีนาไปเมษาเมษาไปพฤษภาพฤษภาไปมิถุนามิถุนาไปกรกฎากรกฎาไป สิงหา นี่5เดือนแล้วครับ สิงหาเนี่ย คุณยังสมัครได้อยู่นะครับแต่คราวนี้คุณมาสร้างเงื่อนไขว่าคุณต้องได้รับบำนาญ1เดือนก่อนนะครับคุณอายุ55ในเดือนสิงหาคมเดือนแรกที่เกิดสิทธิ์คือเดือนกันยายนดังนั้นเดือนกันยายนเนี่ยคุณต้องห้ามเป็นผู้ประกันตนถ้าคุณกลับไปเป็นผู้ประกันตนในเดือนกันยายน คุณจะไม่มีสิทธิ์ได้รับบำนาญดังนั้นคุณต้องข้ามเดือนกันยายนไปก่อนคราวนี้ข้ามเดือนกันยายนไปแล้วต่อไปมันคือเดือนตุลาคมก็นับดูดีๆนะครับว่ามันเกิน6เดือนหรือเปล่ามันน่าหวาดเสียวนะครับคุณอาจจะสมัครไม่ทันนะครับดังนั้นเนี่ยจะสมัครก็ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องเกี่ยวกับบำนาญเพราะสุดท้ายครับถ้าคุณสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ถึงแม้ว่าคุณจะรับบำนาญอยู่ก็ตาม บำนาญก็จะถูก หยุดจ่าย ในช่วงเป็นผู้ประกันตนมาตรา39คุณไม่ได้บำนาญนะครับ และคุณบอกว่าจะรักษาสิทธิ์ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเป็นการรักษาสิทธิ์หรือเป็นการสูญเสียโอกาสก็ไม่รู้นะครับ จริงอยู่ครับถ้าคุณรับบำนาญและสมัครมาตรา39และกลับมารับบำนาญอีกครั้งหนึ่งบำนาญไม่ลด แต่ ก็อาจจะไม่เพิ่มเช่นกัน คือไม่ลดน่ะดีครับแต่ไม่เพิ่มเนี่ยผมว่าไม่ดีนะครับ ถ้าไม่เพิ่มเนี่ย รับบำนาญอยู่เฉยๆเนี่ย ยังจะดีกว่าคุณจะไปสูญเสียโอกาส โดยที่ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น บำนาญก็อดได้แถมยังต้องจ่ายเงินเพิ่มเข้ามาอีกสมมตินะคุณ เป็นมาตรา39ไปสัก10เดือน บำนาญคุณอดได้แล้ว10เดือนมิหนำซ้ำครับคุณยังต้องจ่ายเงินเพิ่มเข้าไปเดือนละ432บาทอีก10เดือนดีไม่ดีกลับมารับบำนาญได้บำนาญเท่าเดิมก่อนที่จะกลับไปเป็นผู้ประกันตนแล้วถามว่ามันมีอะไรดีขึ้นไหมครับบำนาญก็ไม่ได้เพิ่มแล้วก็สูญเสียโอกาส10เดือนนั้นแทนที่จะมีเงินเข้าบัญชีทุกเดือนคุณก็อดได้เงินแถมยังต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนอีกไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าจะทำ ก็นับดีๆ ระวังจะสมัครมาตรา39ไม่ทันนะครับแต่ถ้าไม่จำเป็นอะไร ก็ไม่ต้องไปยุ่งครับ จะรับบำนาญก็รับบำนาญไปครับจะสมัครมาตรา39ก็มาตรา39ไปครับ เอาสักทางหนึ่งครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับแล้วก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งครับที่อาจจะตอบไม่ตรงคำถามใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามและพบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ